สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ เรามีอะไรมาบิน วนอยู่ เพื่อนเอาพารามอเตอร์ มาบินสำรวจเด้อว่าดูพื้นที่น้ำที่มัน ท่วมที่มันได้รับความเสียหาย รู้สึกว่าจะบินมาสองคัน สองลำ นู้นอีกลำหนึ่งอยู่ไกลๆหน่อยเห็นไหม เพิ่นบินพุละฟังกัน บินมาสองคัน เพื่อมาสำรวจ ว่าหม่องใด น้ำท่วมเนี่ย ตรงไหนได้รับความเสียหายมั่งประมาณนั้นแหละ นี่ <coughs> I love you นะ นี่มาดูหลังจากที่ เพื่อนเอาพารามอเตอร์มาบินสำรวจเด้อว่า น้ำ ท่วมหม่องใดเนี่ยประมาณนี้แล้วพี่เพชรก็พามาดูนี่ ตรงนี้ก็ ตรง ติดกับร้านเราเด้อตรงนี้น้ำเริ่มลดลงแล้ว มีความรู้สึกว่าลดลงไปหลายแล้วเพราะว่าต้นเขา เริ่มซัดขึ้นมาแล้ว ตรงนี้น้ำลดแล้วหน่อยหนึ่งเด้อก็ถือว่าดีที่ลดเพราะว่าต้นเขาเพิ่นสิ ได้มีโอกาสฟื้นขึ้นมา เห็นบ่พุ่นนะ ปาดป่าไหม โอ้ยไปหาเบ็ดมาใส่กันนะมื้อนี้ คืออยู่เด้ไปเดี๋ยวเอาเบ็ดมาใส่ ป่าบังกันนะมื้อนี้ไหม พุ่นนะ แต่ว่าฟังพุ่นกะท่วมอยู่คือเก่าแต่ว่าก็ลดน่าสิลดแล้วล่ะเพราะว่าระดับน้ำฟังพี่ลด ลงแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ เสียดายต้นเขาเพิ่นอุตส่าห์เฮ็ดพุ่นน่ะเห็นบ่ ก็น่าสิ ได้อยู่ตั้งอาจสิบ่ สมบูรณ์เต็มร้อยก็ยังดีก็บ่ได้ นี่หม่องนี้เห็นบ่เนี่ยต้นเขาเพิ่น ไปเดี๋ยวพี่เพชรพาไปดูต่อเด้อ นี่หลังจากที่พาไปดูน้ำหลังบ้านเราเด้อข้างบ้านเรานี่ตอนนี้พี่เพชรก็เข้ามา ใน ร้านเราแล้วแหละ นี่เดี๋ยวพาไปดู พื้นที่ที่เราปรับแต่งไว้ นี่ไปภาพโดยรวมร้านอีเป็ดเด้อ นี่ต้นไม้ก็ลง กำลังแตกใบเขียวแล้วคุณน่ะเห็นปะ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าพี่เพชรขี่นั่งรถไฟฟ้าอยู่ ตอนนี้ทีมช่างพ่อเพื่อนก็มาถึงแล้ว ค่ะ มาถึงก็ต้องกินข้าวกินปลาก่อนข้าวกินปลากินน้ำก่อน ที่เหลือจังว่ากัน นี่ เห็นบ่เพื่อนนะ ทางนี้ก็ ท้องนา แต่วันนี้สังกะสี ที่เราจะมามุงร้านอีเป็ดของเรามาแล้วเด้อเป็น อะไรที่ สวยงามมากขอบอก นี่เห็นปะ เป็นลายที่ งามงามงามใช้ได้อยู่ เป็นลอนคู่กับลอน เรียบพ่อบอกเมื่อวานนะ นี่ตอนนี้ก็ มาแล้วปล่อยให้ทีมช่างเพิ่นพักผ่อนทานข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยลุยงานกันต่อ เห็นปะ มาแล้วพี่โซดาแล้วก็ทีมช่างแล้วก็พี่เพิ่นก็ มาเรียบร้อยเลยเด้อ เดี๋ยวพี่จอดรถก่อนแป๊บนึง นี่ เอาแม่พี่โซดา และอีกอย่างหนึ่งเมื่อวาน เราก็ได้ เอาป้ายบ้านเลขที่ติดไว้แล้วเด้อ นี่ ขึ้นป้ายบ้านเลขที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า โตอย่าไปกวนพ่อเพิ่นเด้อ
ว่าคนใดยังมาฝาก
นี่อันนี้บ้านเลขที่ของเราเด้อนี่ บ้านร้านอีเป็ดเรา แล้วก็มีข่าวดีว่าพ่อเพิ่นเอาอหย่างมาฝากมาบัด
ได้
โอ้ ปลาคอก็เห็ดตาเหลี่ยมมองๆกันบัด ไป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  นี่อันนี้คือบ้านเลขที่ของเรา โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ คลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบาย